โอ้ย โอ้ย บุญเอ้ยบุญบุญที่นางเคยสร้างสร้างมาเป็นหนทางพ่อดอกได้เที่ยวใจ แล้วสร้างมีบาปมาเรียนเขียนสร้างมีเวรมาเรียนโต ไว้ทำมีดง ห่างพี่ชาย ห่างพี่ชาย น้ำ ละยายคือเพิ่นว่าไว้ที่ท่านเก่าโบราณเป็นนิทานชาวนาซากันดังกองบ้านกันเอาตาท้องพุ่นยโสธรได้ยินบ่ลูกชายข้าแม่เลี้ยงเสียงคนโบราณซาไป เดี๋ยวนี้เพชรทัดไว้เป็นที่อนุสรณ์ทางจังหวัดยโสธรแต่ก่อนมาแล้วแล้วยังมีเท้ากำพร้าอยู่กับแม่มารดาถึงฤดูทำนากะว่าไปตกกาฝนตกเอาควายตู้ไปไถนากะว่าลูกชายออกจากบ้านยามเช้าเป็นก่อนง่ายมันเป็นคนโหดร้ายเครียดง่ายหายแล้วเอาควายไปไถนาว่าสวยหิวเขาค่อยหาเจ้ามารดาที่ไปทรงหรือทงกวงกวงค่อยใดก็บ่เห็นจนว่าตาเว้นขึ้นสวยพ่อเพนแดดเจ ถึงแม่ฟังเปล่าเขานั่นแหละยางมาแม่ก็บ่ได้ซาเฝ้ายางไว้ว่าภาวนามันไก่ยางมาจังหิวลามาถึงแล้วมารดาเอิ้นใจรีบมาไว้ลูกแก้วแม่มาแล้วให้ด่วนมาลูกชายบ่ได้ซาเฝ้าเรียนทันทีพ่อมันมีก่อท่าเสียชุนหุ่นหายมันหิวหลายถึงขันเบามึงมึงเมาเมามันดานั่นก็ว่าอ่อน กองเขาก็หน่อยหน่อยเนี้ยกินกันหน่อยทั้งปล่อยได้อีมึงลูกชายเฮ็ดนาบึ้งเฝ้าเล่นไปหาส่วนมันทางมันดาก็ว่ามากินสาลานี่ไม่นาแม่กาไว้ในใจนี่แม่กาว่าให้มากินสลูกลาอย่ามาเฝ้ายาวไปท่านมาเอี่ยมแม่สิหาให้เด้ยังมีอยู่ลูกชายผู้ดาปล่อยเกียรติว่ากองขอดอยลอยเขาเสียไทยปวดเอกน้อยนี่ไว้เรียนใส่พระมารดาโดยบ่ฟังคำใจเบี้ยโตขอไว้มันจึงตีหัวเท่าลงตายมีสิริตายแล้วน้องบัดนี้ผีบ้าอีห้าตำกำเม็ดเอ้ยพ่อจะขาแม่แล้วเอาของมากินนั่งอยู่ทั้งไปตีนี่แม่โตตายแล้วเดี๋ยวเห็นแก้วมันดาหัวใจวันหัวใจเกิดสะบั้นขึ้นเขากะบ่ลงเพราะว่ากลัวบาปหายสิมาเกิดกับตนกลัวแต่เป็นบาบังบาเป็นน้ำใจบัดนี้ลูกขอน้ำใบขอไป ลูกแม่แม่เอ๋ยขึ้นมาหาลูกลอยอย่าตายทอดีเบี้ยเอ๋ยเป็นยังดีละเจ้าที่ท่านเก่าบรรยายข้าแม่ตายว่าก็หิวมืดมัวเมาบาข้ามันดาเพราะหิวเข่าขอนมาตีต่อยและเขียดว่ากองเขาด้อยทั้งสิขาม ให้แม่ตายคุณยายเอ๋ยไอ้นาไอ้ดาโอ้ยน้ำ
ใช้เราไม่อันคันเท่าบาทนี่
ก็ได้เอ้า
กินไปกันเท่ากับใส่บุ เอ้ย
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ